มี มันจะรวมมาเป็นหนึ่งกายเดียวจิตเดียว เพราะไม่มีที่พึ่งอื่นนี่มีแต่พระพุทธเจ้าแต่นั้นคือพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอด ก็ได้มอบกายถวายชีวิตแล้ว นั่น ร่างกายนี้เทนมาลา บูชาพระพุทธเจ้า สละเป็นสละได้ นั่นขนาดนั้นที่เรียกว่าปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญ ไม่งั้นหลวงปู่ก็ตายแล้วที่ พวกช้างพวกเสือก็กินหลวงปู่ในป่าแล้วที่ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ เราจะยกตำราไหนก็ตามเราไม่ออกจาก ศีลวิสุทธิ ออกไปไม่ได้หนีไปไม่ได้นะลูก นี่เป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงาม ศีลขึ้นก่อนทุกบททุกบาทในภาคปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาไงที่เรียกว่ามรรคแปด ผู้นี้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น ผู้ที่มีทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีเป็นผู้ที่เริ่มต้นการสร้างบารมี ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็สาธุ แต่ผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นตัดสินปัญหานี่ศีลสมาธิปัญญา ตัวนี้แหละที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด แล้วก็ไป